ฟ้าหลังฝนสุดยอด ผาเก็บตะวันนะคะ มาปลูกป่ากันค่ะ ฝนตกเราก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะว่าเรามาถึงแล้ว แชมป์หนังสติ๊กเก่านะคะเนี่ย สุดยอดเลยนะคะ ดูระยะทางสิคะ หนึ่ง สอง สาม ฟิว โดนหัวคนข้างล่างไหมอ่ะ อืม